สวัสดีนะคะ FC ทุกท่านอยู่กับช่องเอสจงนะคะ เอสจงแนวทางนิเคเช้าบ่ายเดี๋ยวจะเริ่มใหม่นะคะเดี๋ยวจะเริ่ม วันนี้เช้าอันนี้ VIP นะคะ VIP อันนี้ปกตินะคะอันนี้เช้าบ่ายเช้าบ่ายนี่นะคะเน้นให้ โอ้โห ให้อะไรนะ ให้รอบเช้ามารอบบ่ายให้รอบบ่ายมารอบเช้านะเดี๋ยวมาดู VIP ก่อนนะ VIP เช้า3มาไหมมา83นะรูดนะคะ83 83พอบ่ายนะ บ่ายไม่มีเลย ของเช้าหมดเลย อันนี้มานะคะ ช่วงเช้า4114ไม่มีเลยแต่มารอบบ่าย พอรอบบ่ายออก ก็เอารอบเช้ามาออกอีกนะ พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก นี่นะคะ พระเจ้าจอร์จออกสลับกันนะคะ ออกสลับกัน ออกสลับหมดเลยดูดิ8338เนี่ย เจาะยังไงไม่มีนะคะ FC เจ๊จงนะเจ๊จง เจาะยังไงนะคะ ไม่มีนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงผู้สนับสนุนช่องเจแอดจงนะคะเป็นบ้านสับร่ำรวยถ้าใครสนใจก็สามารถ จิ้มลิงก์เข้าไปใน ใต้ล่างคลิปได้นะคะเดี๋ยวแอดจะแปะไว้ให้นะคะสนใจบอกว่ามาจากช่องเจ๊จงพารวยหรือว่าแอดจงก็ได้นะคะ FC เป็นแนวทางนะคะใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะ สูตรมีเข้ามีหลุดนะคะ นี่นะ นี่ KV เช้าบ่ายนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเลยนะ เดี๋ยวมาเริ่มใหม่ อันนี้เป็นช่องของเจ๊จงนะ แต่อันนี้เราจะเริ่มทำ ช่องเรา เราจะเริ่มทำช่องเรา นี่นะคะเช้าบ่ายนะ เลขหากินช่วงนี้ไม่มาเลยนะคะ4 5 6 7 8เลขหากินไม่มานะคะ อันนี้ชุดวิน เลขหากินช่วงนี้พักผ่อน ถ้าทางจะหลับยาวนะ ถ้าทางจะหลับยาวเราต้องอาทิตย์หน้านะ อันนี้ VIP นะคะ พรุ่งนี้ VIP นะ เช้าบ่ายนะคะ FC เพราะว่าวันนี้วันศุกร์ใช่ไหมพรุ่งนี้ VIP นะ เช้าบ่าย ไม่ปกติแล้วนะ นี่นะ3 กับ 8พรุ่งนี้ VIP นะคะ เช้าบ่ายเลยนะ พรุ่งนี้จะไม่มีรอบปกติ เจาะไม่เข้าก็ไปดูในกลุ่มก็ได้นะ ในกลุ่มนะคะ เพราะว่าบางทีโทรศัพท์ที่ต้องเจาะมันอยู่ในเครื่องที่อัดนี่นะ30 31 38 32 35 36นะ1 2 3 4 5 6เดี๋ยวมาต่อ8นะ81 80 82 84 89 86นะคะ เน้นไปที่ไหน เน้นไปที่3นะ นี่นะคะ เช้าบ่ายนะคะ เน้น3นะ ขอบคุณนะทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมเช้าบ่ายเลยนะ ลุ้นๆขอบคุณนะคะ love love bye bye จุ๊บจุ๊บ